อย่างครึ่งปีหลังอะเราทำไว้ได้ดีทุกงานอะมันมีคนเดินเข้ามาถามว่าเป็นพี่แพทตัวจริงไหมคะหรือว่านั่นคือแค่ entertainer อย่างเดียว
หนูก็จะบอกเขาว่า แล้วแต่คิดเลยลูก
อืม
เออแล้วแต่เลยเลย
มันมีคนมาถามเยอะมั้ย
มันมีมันมีบางคนมันจะมีคนที่แบบว่าอุ้ยทำไมแบบว่าในชีวิตแบบว่าดูเรียบร้อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูตกใจนะเนี่ย ตอบไม่ถูกเลย
เขาเขาไม่บอกเขาเรียบร้อยตรงไหน
อ๋อหนูตก
หนูตอบไม่ถูกเลย
แพทก็เลยตกใจกว่า
เอออะไรเงี้ยหรือว่าแบบอุ้ยพี่ดูแรงมากเลยในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยแบบตัวจริงพี่ปัญญาอ่อนอ้าว
แล้วถ้าในชีวิตจริงที่เราไปร่วมงานแต่งงานอย่างเงี้ยเขามีคนมาทักอย่างนี้บ้างป่ะ
ยังไงนะคะ
สมมติเราไปร่วมงานแต่งงานแล้วอยู่ after party อย่างเงี้ยหลังจากวันนั้นภาพมันหลุดไปมีคนมาทักว่าพี่แพทเป็นคน
มีบางคนหนูมีหนูมีคน mention มาบอกว่าอยากจ้างหนูไป
เออจะถามอยู่ครึ่งปีหลังมีไหมมีจองไหมเนี่ย
ถ้าหนูทำเป็นอาชีพอะ หนูว่าหนูเปิดบริษัทใหญ่เลยอะจริงๆหนูมีทีมงานเยอะอยู่
มันมันมี อ๋อเอามีทีมงานด้วย
ทีมงานมีทีมงานเป็นเพื่อนๆคือมีคน
อ๋อมันมีเขาส่งสารมายังไงบ้างที่สุดแบบว่า
mention มาใน X ว่าแบบว่าอยากจ้างแพทไปงานแต่ง after party อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพื่อไป entertain อย่างนั้นเลย
หนูก็คิดนะหรือว่าวะ
เออ
หรือเราอาจจะทำได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆการเป็น เออมันมันมันต้องเขาเรียกถ้าถ้ามันจะต้องมีอนาคตจริงๆอ่ะมันจะต้องเตรียมยังไงบ้าง
ถ้ามันจะต้องมีบริษัทนี้จริงๆใช่ไหมคะ
ใช่เออบริษัทแพทแอนทีมงาน
process ของมัน process
คือหนูรู้เลยว่า ซี เอฟ โอ หนูคือใคร ผู้บริหารคือใคร ทีมงานคือใคร ตัวเปิดคือใคร ตัวกลาง ตัวปิด ตัวซับ ตัวเจ็บตัวเก็บอะไรเงี้ย
พร้อม guest รับเชิญมีใคร
แขกรับเชิญรู้หมดเลยว่างานประเภทนี้จะต้องชวนคนแบบไหนไปใช่
อ่ะไม่ก็ไม่ถามเลยถ้าเขาสมมติอ่ะแพทพร้อมทีมงาน entertainment guest รับเชิญที่จะไปด้วยในงาน after party คือใครบ้าง
อะไรนะคะ
after party
จริงๆ guest guest เลยใช่ปะคะ
ที่เป็น guest เราที่จะต้องไปกับเราอ่ะ
อุ้ยเยอะเลย เยอะเลย แบบว่ามีเพื่อนหลายกลุ่มมาก
อ่า
แต่ว่าไม่อยากพูดชื่อกลัวกลัวเขาสะดุ้ง
อ่า
เอ อเออ rate แพงไหม rate rate
rate ได้ไหมคะ
หรือว่าเป็นค่าตรงนั้นไปเลยค่า L ไปเลย
ความ อย่าพูดอะไรอย่างงี้นะคะ ราคาคือจ่ายเท่าไหร่ได้เท่านั้น
อ่า
อ๋อทำตามจำนวน
ทำตามจำนวน
อ่าไม่แต่ว่าใน guest ที่เราพาไปแต่ละคนค่าตัวสูงทั้งนั้นเลยนะ
ส่วนมาก guest เต้นเกินราคาใช่
อ่า อ่าอ่าพี่
อันนี้ก็คืออยู่ที่วิจารณญาณในการชม
อ่าอ่ะสมมติถ้าเป็น guest แบบ ยายปอมแปมพี่ป๊อกเอมมี่
อันนั้นอันนั้นคือรุ่นรุ่นใหญ่อันนั้นคือเป็นเป็น
อ่า
rate ราคารุ่นใหญ่ แต่ว่าทำถึงแน่นอน
อ่าราคาที่สามอ่ะ
ทำถึงแน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนคาริสาเกินแน่นอน
อ่า
คาริสายาวแน่นอน อันนี้อาจจะอาจจะต้องขอ ขอบริการเพิ่มด้วย
เพิ่มค่าตัว
คาริสา
การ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 แขกหรือว่าการ
ใช่กันตัวมันทำร้ายคนอื่นค่ะ
ไม่
เออ
จริงๆเจ้าภาพ
ไม่เพราะตอนนี้มันมีอาชีพใหม่ๆไงเอออย่างไรขายของข้ามคือเราก็นี่ไงอาชีพเรา
ใช่ ต้องขอขอบคุณแฟนคลับหลาย ๆ ท่านที่สร้างไอเดียให้เราเกิดอาชีพใหม่นะคะเผื่อในวงการบันเทิงหนูอาจจะอยู่ได้ไม่นานนะ
เออ แค่รู้สึกอย่างไรคนมองว่าเราเต็มที่ after party หลายคนเลยเป็นห่วงว่าเราความปลอดภัยเรา
ไม่ต้องคนอื่นหรอกค่ะ พ่อแม่หนู
ยังไงบ้างเขายังไงเห็นเห็นคลิปว่อน
เขาเริ่มเขาเริ่มถามหนูแล้วว่ามันสนุกมากไหม มันมันเป็นมันอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หนูก็ได้แต่ว่า สนุกค่ะ สนุกมันสนุก
เราไม่มีการแบบว่านั่งจับเข่าคุยกับพ่อแม่เลยว่ามันไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นหรือว่าไม่
พ่อแม่หนูเริ่มเริ่มเริ่มปล่อยแล้วพ่อแม่หนูเริ่มแบบว่า เริ่มแบบ เออทำแล้วก็ทำขอให้กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือขอบคุณตัวเองมากที่เป็นคนชอบกลับบ้านมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแพทก็กลับบ้านทุกวันกลับบ้านทุกครั้ง
อ่า
แต่ว่าแบบอย่างเดือนเนี้ยก็คือยังไม่ค่อยได้ได้ได้ไป
ไม่ไม่มีงาน
ได้ปาร์ตี้
ได้ไป flow เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
แต่สิ้นปีมีจองด้วย
เพราะว่าทำงานหนักมาก แต่เดือนหน้า เดือนหน้าจะ
ยันเขาดาวอะนะ
ใช่
เออ
เหมือน
เดือนหน้าต้องมีหลายคลิปหลายมีมที่คนได้เห็นกันแน่นอน
เดือนหน้า แต่แต่อุ๊ย
ไม่
ยัง
ยัง
หุยแรงมาก แต่เดือนหน้าเดือนหน้า
ถ้าจริงๆถ้าสมมติถ้าถ้าคนถ้า
จะจะหนูจะเที่ยวแล้ว
ถ้าคนถ้าคนถ้าคนจะเอาเราเป็นไอดอลเราอยากแนะนำเขายังไงว่าความปลอดภัยในเรื่องนี้ยังไงบ้าง
แล้วแต่วิจารณญาณจริงๆ อะไรดีก็นับ อะไรไม่ดีก็ไม่ต้องไปนับเนาะ
อ่า
คือผู้ปกครองควรแนะนำลูกด้วยนะคะ
อ่าอ่า
นึกออกปะ
อ่าแล้วคุณแพทจะแนะนำเขายังไง
ใช้ชีวิตอยากทำอะไรทำชีวิตเรามีชีวิตเดียวอยากทำอะไรทำเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เออยืนยันว่าแพทจะไม่เปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร
ก็ เออใครอ่ะหนูจะเปลี่ยนเพื่อใครอ่ะ หนูจะเปลี่ยนเพื่อใครดีอ่ะ
เออ เออ
เออ
ยังนะยังไม่มีให้ใครให้เปลี่ยนนะ
อ่ะ พ่อแม่ก็ไม่ได้แฟน
แฟน
เปลี่ยนได้ไหมเขาขอให้เปลี่ยนไหม
เขาไม่เคยไม่เคยพูดให้ขอให้เปลี่ยนอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะเพราะว่าหนูน่ารักที่สุด
โอ้โห ชอบ
เห็นปะเห็นปะ
ได้เลยอวดได้เลยอวด
อวดได้เลยเหรอคะ อวดได้เลยเหรอพี่ เอ้ย
แรงมากชญานิษฐ์แรงมาก
เราไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวเรื่องนี้เขาไปถามเรื่องแฟนเรื่องนี้วันนี้ได้
เอาวันนี้วันนี้เนาะ
ติดตามบริษัทได้อาจจะเปิดเข้า
ติดตามบริษัทนะคะ Entertainment Group
เขียนตรงรูป กว่าจะได้เข้า